ตอนที่แล้วทีมงานเจอกับจุดอ้างอิงในย่านพิกัดเป้าหมายจากเบาะแสที่ได้มาแล้ว ภารกิจการตามหาน้าจำเพื่อเชื่อมโยงไปหาแม่ของพี่นีจะเป็นยังไงลุ้นไปพร้อมกันครับ
ต้องถามจากแถวๆนี้เลยว่าฝายชะลอน้ำอยู่ตรงไหน
นี่หัว
ไหน
หัวนี่แต่มันเป็นเฟืองมันเป็นเฟืองแต่จริงๆมันจะมีอีกหัวหนึ่งที่ไว้เปิดปิดอ่ะอันนี้มันคือเฟือง
หรือว่าเขาเอาออก
อันนี้หัวฝายเนี่ยหัวฝาย
ตอนนี้เจอแล้วครับฝายชะลอน้ำเดี๋ยวลองไปสอบถามข้อมูลจากคนแถวนี้กันดู
สวัสดีจ้า พี่ขอรบกวนสอบถามหน่อยครับหนูจะมาตามหาคนที่พลัดพรากจากกันแต่ทีเนี้ย ชื่อเขาไม่มีในระบบทะเบียนราษฎร์เลยก็เลยจะต้องมาตามหาจากสถานที่แบบนี้ครับเขาบอกว่า น้องสาวของแม่เขาเนี่ยบ้านจะอยู่ใกล้กับประตู ฝายชะลอน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ชื่อน้าจำ นามสกุลสร้อยระยะ หรือว่าสีน้ำเงิน
จำชื่อจริงเขาชื่อ
จำเลียงจำเนียงจำอะไรสักอย่าง
ไอ้นี้ไปถามว่าผู้ใหญ่ไม่ดีเลย
ว่าแล้วชาวบ้านท่านนี้ก็ไม่รอช้ารีบต่อสายหาผู้ใหญ่บ้านให้เราทันที
ผู้ใหญ่ เขามีคนมาตามคนที่ว่า
พลัดพรากจาก
กันเนี่ยชื่อจำเรียง
สร้อยระยะหรือว่านายฉลองสร้อยระยะอะไรอย่างเงี้ยครับมีไหม
คุยกันสักพักก็ได้ความว่าผู้ใหญ่บ้านก็ไม่คุ้นกับชื่อและนามสกุลที่เรามาตามหาเลยครับ
ผู้ใหญ่ก็ไม่คุ้นใช่ไหมครับ
ไม่คุ้นเลย
พ่อถ้าอย่างนั้นอ่ะไอหัวเปิดปิดนะเขาบอกว่าบ้านอาเขาอ่ะจะอยู่ใกล้ๆกับหัวเปิดปิดฝายน้ำอะไรเงี้ยตรงนี้มันมีตรงไหนอีกไหมที่มันเป็นแบบเปิดปิดน้ำอ่ะ
ตรงนู้นก็มีประตูน้ำ
ประตูน้ำตรงไปทางนู้นอีก
อ๋อ
มีหลายที่นะเปิดปิดน้ำ
ใช่ไหม
เขาบอกหลังตลาดหลังตลาดเนี่ย
หลัง
ตลาดสวนแตง
หลังตลาดสวนแตง
ค่ะ
ใช่
มันมีคลองนู้นคลองนึงเป็นคลองแบบนี้แหละ คลองสะพานดำ นั่นก็มีประตูน้ำ
เขามันเรียกหลังตลาดสวนแตงไหมพ่อ
มันหลังตลาดสวนแตงใหม่ก็คือว่า ทางนี้เขาก็เรียกหลังตลาดสวนแตง
หลังตลาดเหมือนกัน
ทางนู้นเขาก็เรียก
ทางนู้นก็เรียกหลังตลาดเหมือนกันอีกเหรอ
มัน
ถ้าเป็นฝั่งหลังตลาดฝั่งนี้ก็จะมีอีกหัวหนึ่งคือทางนู้นเนาะมีบ้านคนด้วย
ใช่
ลองไปดูไหม
ลองไปดูฝั่งนู้นหน่อยก็ดีเพราะมันมีหัวเปิดปิดน้ำ
ไม่เป็นไรขอบคุณมากนะครับขอโทษที่รบกวนนะครับ
ขอบคุณ
ถ้าไม่งั้นก็
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ลองไปดูอีกสักประตูจะเป็นไรไป ทีมงานลาคุณพ่อท่านนี้แล้วเดินทางต่อทันทีครับ
ยังไงวะ
มันจะใช่ไหมวะเหมือนไปเรื่อยๆแล้วอะเราอะ
ก็ถ้ามาตามที่เขาบอกหัวเปิดปิดน้ำอ่ะอันนี้เราก็มาตามอีกหัวหนึ่งถ้าเขาบอกหลังตลาดนะ สะพานใหญ่
อ๋อแค่สะพาน
เออ นี่มันบางกุ้งแล้ว
ยิ่งขับไกลออกไปก็เหมือนจะยิ่งหมดหวัง เบาะแสทางนี้น่าจะยากแล้วล่ะครับ ทีมงานตัดสินใจเปลี่ยนแผน
ไปไหนต่อเนี่ย
ไปโรงเรียนสวนแตงอ่ะ ใช่ไหมฝั่งนู้น
คือเราหาไม่เจอแล้วใช่ไหมอินไอ้นั่นอะไอ้หัว
มันมีแต่มันอยู่ข้ามเขตไปแล้วอ่ะ มันข้ามไปอีกตำบลหนึ่งแล้วไหม
เออ
นี่เราก็เข้ามาน่าจะประมาณสัก4 โลแล้วนะ2 โล3 โล
งั้นเราไปไม่ถึงหรอโจทย์ที่เราตั้งใจมาไปไม่ถึงก็เลยเบนเป้าไปที่นามสกุลนะ
อืม
ไปถามโรงเรียนแล้วก็ไปถามเทศบาลนะ
อืม ดูเหมือนง่ายเนาะตอนฟังอ่ะนั่งรถเมล์มาปุ๊บมาถึงจะมีเจอหัวอะไรเงี้ยแต่พอเรามาสถานที่จริงมันไม่มีแบบนั้น
เออ เออ
<laughs> มันมีแต่มันไม่ใช่อ่ะ
30 ปีอ่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป้าเรามุ่งหน้าไปสอบถามหาชื่อจากที่โรงเรียนหรือเทศบาลแทนครับ
มาถึงโรงเรียน ปิดรั้วด้วยห้ามเข้า
โอ้โหโรงเรียนใหญ่มาก
ใช่
อืมโรงเรียนใหญ่
ไปเทศบาลไหม
ไปเทศบาลเธออยู่ข้างหน้านี่
เออหนูจะมาตามหาคนนามสกุลสร้อยระยะน่ะ สวนแตงมีไหมมีคนนามสกุลสร้อยระยะไหม ลูกได้ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวเขาโทรถามผู้ใหญ่ให้ คือมันใหญ่อ่ะ
ที่นี่ใช่ไหม
เออ
กี่หมู่ก็ไม่รู้
10 หมู่ แล้วสิไปหาจังได้ เจอนามสกุลสร้อยระยะ
เวลาล่วงเลยไปเรื่อยๆกับคำตอบปลายทางที่ยังไร้วี่แวว
บ้างพี่
เขาบอกว่า ถ้าถามอย่างเงี้ยคือเขาดูให้ไม่ได้ในระบบ
เพราะมันเป็น
ถ้ามันเป็นระบบของเขาแต่ถ้าหนูนะไปเขียนคำร้องที่นู่นเขาดูให้ได้เลย
เข้าใจเข้าใจ
เออแต่มันมีคำมันพอพิมพ์เข้าไปเนี่ยมันดูได้ว่าคนชื่อฉลองสระยะเนี่ย
อ๋อตรงนี้มัน
ได้อยู่ไปย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดส่วนจำเรียงเนี่ยสระยะเนี่ยก็มีตั้ง3 คน
เหมือนจะเป็นข่าวดีนะครับ เมื่อพี่ๆเจ้าหน้าที่ลองสืบค้นข้อมูล ก็ปรากฏว่าชื่อคนที่เราตามหาอยู่ในระบบครับ
คนที่น้องเขาพิมพ์ขึ้นให้ดูอะแต่มันบอกไม่เข้าไปดูไม่ได้ลึกๆว่าอยู่ที่ไหนบ้าง
โอเคพี่ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณนะครับพี่ เอาละเอาละ ดูจะมีความหวังขึ้นมาละ
สาวจำเรียง
เหมือนจะมีแสงอยู่ที่ปลายอุโมงค์ทีมงานมุ่งหน้าสู่ที่ว่าการอำเภอเมืองสุพรรณบุรีทันที
อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าท่านน่าจะเป็นป้าหรือน้าของคน
เป็นน้าใช่ครับผมเพราะเขาก็เพิ่งมีบัตรประชาชนได้ 6-7 ปีนี้เอง
เข้าไปด้วยความหวังเต็มเปี่ยม แต่แล้วก็ต้องกลับออกมาแบบยังไม่เห็นปลายทางนะครับ
มีฉลอง แต่ไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงมีจำเลียงแต่ไม่เข้าข่ายไม่ได้อยู่ในสุพรรณ
เขาดูจากตัวรหัสเลข
ใช่ใช่รหัสเลขของเขา สรุปว่าเป้านี้ก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดีเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายืนยันมาตั้งแต่แรกว่าทั้งโคตรเขาไม่มีบัตรประชาชนเดี๋ยวเราไปลองหมู่13ที่พ่อแนะนำมาดีกว่าหมู่13ที่ตำบลอะไรนะตำบลอะไรไม่รู้
ไม่มีบัตร ตำบลด่านช้างเขาบอกบ้านวังน้ำเขียว
เมื่อชีวิตยังมีความหวังเราก็ต้องสู้ให้สุดทางนะครับ กับเป้าหมายใหม่ในการมุ่งหน้าสู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี เป้านี้จะนำเราไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่ ต้องมาลุ้นและเอาใจช่วยกันต่อในตอนหน้านะครับ
ขอโทษนะครับพี่หมู่13บ้านวังน้ำเขียวไปทางไหนอ่ะ หมู่13ครับพ่อเขาเรียกบ้านวังน้ำเขียวไหมอ้าว มีไหมพ่อสร้อยระยะ
มี นามสกุลมี
มีเยอะไหมพ่อ
ฮะ
สร้อยระยะเยอะไหม
มีอยู่เจ้าเดียว
อะ
ใช่ป่ะมีเจ้าเดียวเลยเหรอ
หรอ
ครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย
หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ